ณะ เปิดรับของบริจาคทุกวันตั้งแต่วันนี้จนถึงวันศุกร์ที่ 10 กันยายน เวลา 9 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่มตรงนะคะ ประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองแพร่กษา ขอเชิญพี่น้องร่วมบริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยรถเคลื่อนที่รับของบริจาคได้เดินทางมาถึงหน้าบ้านของท่านแล้ว สามารถร่วมบริจาคกับเราได้ทุกวันตั้งแต่วันนี้จนถึงวันศุกร์ที่ 10 กันยายน เวลา 9 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่มตรงนะคะ ทางเทศบาลเมืองแพร่กษาตั้งรับของบริจาคของใช้อุปโภคบริโภค ข้าวสารอาหารแห้ง น้ำดื่ม ยารักษาโรค หรือกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของท่าน โดยเราจะนำสิ่งของที่ท่านบริจาคส่งมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม จังหวัดหนองคายในอำเภอเมือง อำเภอท่าบ่อ